หมาตัวเมื่อกี้อีกแล้ว
พี่ ยายไปอยู่ไหนอะ ยายอะ ยายไปอยู่ไหน โคมไง
มันนอนหลับ
อะไร
หมา มันไม่ได้ตาย
จริงเปล่า
เห็นมันช้ำนะเมื่อกี้
เอาโอเค
นี่ไงเลย
พอเรือเขาก็มี
มันหลับ มันเหวอ่ะ
ก็เห็นมันช้ำมันแตกช้ำ อยากไหมอ่ะ เตอร์มาแล้ว
มีเรือมีเรือ
ซ้ายขวาเราอ่ะ
ลงมา
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ เดี๋ยวเราช่วย
ซ้ายว่างค่ะซ้ายว่าง
ไป ไปพอสิไป
นี่ของกระทรวงทรัพย์
ของคุณถาม
ของกระทรวงทรัพย์พยากร
กล้องนี้แดงก่อน
ไม่เหลืออะไร ก็อยู่ในนั้นแหละ
ที่ไหนเหรอ
ออกไปไหนไม่ได้
เพื่อนอยู่อยุธยาบอกไอ้เข้เต็มเลย ยิงตายไปหลายตัวแล้ววะ ไม่กล้าลงน้ำแล้วเพื่อนบอกอ่ะ ขนาดอยู่บนถนนนะสายเชียร์ อยู่บนสะพานอ่ะ
ไหวแล้วเมื่อคืนยังแค่
เพื่อนบ้านฉัน
แค่เอวเอง
ไม่รู้บ้านตัวเอง
เช้ามามิดหัวเลย
มาบอกบ้านกู
ไปเรียกหมดครับไอเรือใหญ่
ถ้าใช้เรือใหญ่
น่าเอาไปแจกว่า
เฮ้ยผลไม้เก็บไม่ทันดูดิ
นี่ที่ไปโรงพยาบาลน่ะเดี๋ยวไปต่อรถต่อเรือข้างหน้าตรงท่าที่ลงตรงนั้นต่อเรือเข้าไปใหม่ผมไม่ลงไปแล้วเพราะเรือหนัก เดี๋ยวจะมีเรือเข้าโรงพยาบาลตลอดเดี๋ยวขึ้นเรือที่รถกลับมาอีกทีนึงเพราะผมไม่ลงไปแล้ว
โรงพยาบาลอะไรคะ
ตอนนี้พี่จะไปทำอะไรอ่ะ
ไปหาหมอไม่สบาย
ไปหาหมอ
โอ้พี่ขึ้นเรือแล้วหมอไปอยู่นู่นหมดแล้ว
เขาไปอยู่ที่อื่นแล้ว
หมอช่างกับวัดช่องเดี๋ยวมีรถไปส่ง
อ๋อย้ายไปอยู่นอกหมดแล้วครับอ่าโอเคบอกไปหาหมอเดี๋ยวจะบอก
เข้าหนองมะลอเลยครับเพราะคนไข้จากหนองมะลอย้ายออกหมด
ศรีสวรรค์เนี่ยนะ
เข้าศรีสวัสดิ์
อ่า
เข้าศรีสวัสดิ์นะครับ
หมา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 
เฮ้ย
จับก่อนจับก่อน ระวังนะระวังนะไม่ต้องรับมันไม่ต้องรับมัน
โอ้ยนี่บอยนี่
ไว้ได้ไว้ไว้เอามาแน่ลูกดำดำดำ
ไป
เดี๋ยวหาที่ขึ้นได้หาที่ขึ้น
โอ้สอรอ
ขึ้นหลังคาเดี๋ยวมันขึ้นอยู่บนหลังคานี่แหละ เฮ้ยมันมีต่อแล้วของ
ไม่ว่ามาจากไหน
อ๋อ บอกแล้วพี่ว่างว่าง
ของพี่มีแฟนเมื่อวาน
ตกลงที่เข้าศรีสวัสดิ์นะครับ
อ่า
อ่าโอเคไปศรีสวัสดิ์ ศรีสวัสดิ์เราตรงไปแล้ว
บอกทางเลย
อ่า
มันหนีเรือ
ไปนู่นมันช้า
เดี๋ยวมันก็ว่ายไปว่ายมามาหา
นี่หาว่าเราเข้าโรงพยาบาลเข้าดีกว่าไกล
เขาอยู่ข้างหน้า
แต่มองบ้านหลัก
พาราไดซ์
อ๋อที่ผมไปเล่น
ไปแวะคาราโอเกะนี่แวะร้องเพลงก่อนไหม
ยังไม่เปิด
ไม่เคย
ยังไม่เปิด
ไม่เป็นเลยเรื่องเนี้ย
กินอย่างเดียวไม่จำไหม
ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องเนี้ย เรียนอะไรขวดแล้วตั้งแปดแปดสิบบาท
นี่ไงพี่วีระโชติมีพี่อุ๋ยปะ
นี่ข้างบนเรียก ข้างบนเรียก
นี่ไงเรือที่ว่า
คุยกันเอง
ไม่ได้คุยกับเรา
เขาบอกเขาสั่นทั้งตึก
เขาบอกว่า
อ่า
เขาบอกว่าตึกเขาสั่นทั้งตึกเลย
โทรศัพท์พี่ต้นก็สั่นอยู่นั่นแหละ
เลี้ยวซ้าย ซ้ายนะ
บอกแล้วเรือมัน
เอาที่ซ้ายก่อนครับ
บอกแล้วเราออกไป
เข้าเข้าเราเข้าซ้ายเนี่ยมีไม้อยู่แค่นี้เลยนี่มันแค่นี้แล้ว ลอยหมดเก็บไม่ได้เลย
หน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา
ไม่ใช่ไอ้เส้นตากฟ้า
มอไซค์พี่ก็ทิ้งอยู่นะ
มาตั้งนานแล้ว
ไปเรื่อย
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปได้ตาคีที่เดียวตอนนี้ตาคีที่เดียว
ประมาณสองเมตรได้แล้วเนาะ
ใต้โค้งอ่ะ ใต้โค้งใต้โค้ง
คนไวเพราะว่าเรา
พี่ตรวจที่นี่ประจำเหรอครับ
เราจำพี่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
จำพี่ไม่ได้นะ
คนมันเยอะ
พี่ขายรองเท้ามือสองอยู่เนี่ย
อ๋อ
พี่ยังจำเราได้
ดีแล้วที่ออกอยู่ไม่ไหว
คนมันเยอะผมจำไม่ได้ว่า
ของในร้านปล่อยมันเลยอ่ะจะจะขึ้นให้ขึ้นถึงไหนก็ปล่อยมันเลยอ่ะ
ตีสวรรค์ย้ายยัง
เฮ้ยเรือจะชนกันน่ะ
นี่ลบ
ลงซ้ายนะครับลงซ้าย
ซ้ายเลย
อันนี้ซอยเจ้าพระยา
ขวาออกไปเลย
ออกขวาก็ออกขวาครับ
โอ้ยตายแล้วตาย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 
โอ๊ย อ้า กลัว
ผมเรือเสยไปค่ะ
ใครจะกินชิ้น
โอ๊ยกลัว
คนไหนกินที่ขึ้น
เรือมันโค้งอ่ะ
ขึ้นได้ไหมพี่ก่อนก่อนก่อน
เนี่ยให้พี่ไปดิ
ไหวป่ะไหวป่ะ ไหวนะไหวนะขึ้นขึ้นกินไหนนะ ฮะ
เจอเจ้าพญามิดหัว
มามาคน
นี่ดูมิดหัวคนเห็นป่ะ
โอ้โห
จะขึ้นเรือ
หัวก็นี่แหละแหละ
ใช่
ดังจมูก
คนขับเรือตะคริวกินค่ะ
มือมาครับมือครับ
เดี๋ยวระหว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนขับเรือพักก่อน